สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือ โอเคแฟนคลับ ดอท คอม ครับ อันที่จริงแล้วช่องของเราช่องโอเคนิติเทพนี้ พี่โอได้ลงคลิปรีวิวภาพยนตร์เรื่องนี้ไปแล้วนะครับ Laal Singh Chaddha ผลงานการ production เป็นผลงานการอำนวยการสร้างของอาเมียร์ ข่าน ลงไปแล้วด้วยการรีวิวของน้องซันนะครับ ซึ่งจะเป็นนักรีวิวอีกคนหนึ่งต่อจากน้องตี้ที่พี่โอเอามาลงในช่องเป็นประจำ และน้องซันเขาก็รีวิวได้ดี มีคนดูเป็นร้อยเลยใน TikTok มีคนดูเป็นหมื่นคน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ พี่โอไม่ต้องทำรีวิวเพิ่มเติมแล้วล่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องที่พี่โอชอบมาก และอีกอย่างช่องนี้ก็เป็นช่องที่รีวิวหนังอินเดียเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วต่อจากเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องพรามมาสตาหรือพรามณศาสตราตามที่พี่โอเรียกหรือพรหมาตามที่เขาถอดเสียงกันมานะครับ ก็เราก็จะตอกย้ำกันไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ทุกคนชื่นชอบหนังอินเดีย พี่โออยากบอกว่านี่เป็นโอกาสที่ดีของเรื่องนี้ เป็นโอกาสที่ดีที่มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยคือค่าย ยู ไอ พี นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าสากลเนี่ยจะจำหน่ายโดย Paramount ค่าย Paramount ตรงนี้ก็มี ทำให้หนังเรื่องนี้ได้เข้าฉายในประเทศไทยแบบทั่วถึง ทั่วถึงยิ่งกว่าทั่วถึงยิ่งกว่าหนังอินเดียทุกเรื่อง เพราะว่าทางค่ายที่พี่โอดูประจำที่แนะนำให้ดูประจำนั้นเป็นของบอลิวูดบางกอกนะครับ เป็นค่ายที่เขาซื้อหนังอินเดียเข้ามาแต่ละสัปดาห์เขาจะเลือกซื้อมาฉายในโรง ซึ่งมีอยู่จำกัดได้ฉายแค่ไม่กี่โรง ยกเว้นเรื่องต่อไปนี้ พระมณศาสตราเนี่ยเขาจะได้ฉายเกินกว่าสิบประมาณ สิบสาม โรงทั่วไทย สิบสาม สาขานะครับ มีทั้งสตูล เอ่อ ไม่ ไม่ใช่สตูล สมุย เชียงใหม่ หาดใหญ่ ภูเก็ต พัทยา คือมีอีกหลายจังหวัดนอกเหนือจากกรุงเทพและปริมณฑล มีเมกาบางนาด้วยนะ เมกาบางนาอยู่ในสมุทรปราการ ก็รังสิตปทุมธานี อ่ะ แปดจังหวัดเข้าไปละ แต่เรื่องนี้ได้ฉายทั่วประเทศกว่า ก็คือ สามารถใช้ M-Pass ได้ด้วย ใครที่ไม่ได้ใช้ M-Pass ราคาบัตรชมภาพยนตร์ก็แค่ สองร้อย ทั้งๆที่เป็นหนังอินเดียเหมือนกันความยาว สอง ชั่วโมง สี่สิบ นาทีโดยประมาณนะครับ พระมณศาสตราก็เท่านั้นเหมือนกัน แต่พระพระมณศาสตรานี่จะมีราคามากกว่าปกตินิดนึงนะครับ ก็คือบางโรงก็ราคา สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ถ้าใช้ M-Gen ก็จะลดราคาได้แต่ใช้ M-Pass ไม่ได้นะครับ ก็ถึงได้บอกว่าหนังอินเดียทั่วๆไปที่พี่โอชวนดูเนี่ยมีความยากที่เราจะไปดูได้ เนื่องจากว่ามีราคาภาพยนตร์ที่เราจะต้องจ่ายเพราะใช้ M-Pass ไม่ได้ แต่โอกาสนี้สำหรับคนที่อยากดูหนังอินเดียนี่เป็นโอกาสที่ดีแล้วที่ จะได้ดูหนังดีๆอย่างนี้ หนังอินเดียนี่ดีกว่า พี่โอไม่เปรียบเทียบกันแล้วกันเดี๋ยวเขาจะว่าเป็นการบูลลี่สิ่งที่ไม่ดีกว่านะครับก็เรื่องนี้มาจาก Forrest Gump ไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้ดีกว่า Forrest Gump คลิปที่จะพูดนี้เป็นคลิปที่พี่โอไม่ ไม่ได้รีวิวเหมือนอย่างของน้องซันนะครับ เนื่องจากว่าให้น้องซันรีวิวไปแล้ว พี่โอก็จะมาเพิ่มเติมความเห็นและข้อมูลต่างๆที่มีของตัวเอง เท่าที่หาได้นะครับ เริ่มจากอาเมียร์ข่านโปรดักชั่น พี่โอบอกน้องซันไปว่าเรื่องนี้เป็นหนังของอาเมียร์ข่าน ตามความเข้าใจของหลายๆคนใน ในอดีตตั้งแต่ตั้งแต่เป็นคนดูหนังมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าหนังแต่ละเรื่องมันจะเป็นหนังของผู้กำกับ แล้ว เพิ่งจะมียุคปัจจุบันนี้แหละ ที่จะเป็นหนังของผู้อำนวยการสร้างบ้าง หนังของผู้เขียนบทบ้าง หนังของสปอนเซอร์บ้าง หนังของดารานำบ้าง อย่างเช่น Top Gun Maverick ใครๆก็พูดว่าเป็นหนังของทอมครูซ ซึ่งเป็นดารานำ เป็นหนังของเจอรี่บรัคไฮเมอร์ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสร้าง บางที ไม่พูดถึงผู้กำกับเลย ผู้กำกับเป็นใครที่ไหน ชื่ออะไรก็จำไม่ได้ เรื่องนี้ก็เหมือนกัน เรื่องนี้ ไม่ใช่หนังของผู้กำกับ เป็นหนังของผู้อำนวยการสร้าง เพราะว่าเอาชื่อมาขึ้นตรงหน้าโปสเตอร์เป็นผู้นำเสนอ ก็ผู้กำกับของเรื่องนี้ชื่ออัธเวศนะครับ อัธเวศ ภาษาอังกฤษเขียนอัธเวศจันทาน คุณอัธเวศจันทานเนี่ยเป็นผู้กำกับซึ่งถูกลืมถูกมองข้ามไป น้องซันก็เลยเอาไปพูดพี่โอบอกไปเองว่าเป็นหนังของอาเมียร์ข่าน น้องซันก็เลยเอาไปพูดว่าเป็นผู้กำกับคืออาเมียร์ข่าน ก็ขอชี้แจงแก้ไขไว้นิดเดียวตรงนี้นะครับ ส่วนถ้อยคำความรีวิวต่างๆนี่เหมือนที่น้องซันเป๊ะเลย เพราะว่าเราอยู่ช่องเดียวกัน เราความเห็นไม่แตกแยกเราไปทางทิศเดียวกันครับ เราเป็นคอมมิวนิสต์ <laughs> อ่ะ ที่อยากจะพูดเพิ่มเติมก็คืออยากจะให้ทุกคนไปดูหนังเรื่องนี้ เพราะความคิดที่สอดแทรกเข้าไปในเรื่อง นอกเหนือจากความเป็น Forrest Gump ก่อนอื่นมันมีอีกสองประเด็นที่พี่โออยากจะพูดถึงก็คือทำไมเรื่องนี้ได้คะแนนน้อยใน ไอ เอ็ม ดี บี กับ ทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่เขาอยากทำและเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องดู เมื่อกี้นี้กำลังพูดค้างว่าทำไมเราต้องดู เพราะว่าโอกาสที่จะมีหนังอินเดียเข้ามาฉายในบ้านเราด้วยการใช้ M-Pass ได้เนี่ยและดูได้อย่างทั่วถึงเนี่ยมีน้อย แล้วเรื่องนี้เป็นหนังที่ดีเราควรจะต้องไปดู แต่หลายๆคนอาจจะตัดสินใจไม่ดูนี่จะข้ามไปอีกหัวข้อนึงแล้วนะ หลายๆคนอาจจะตัดสินใจไม่ดูเพราะว่าคะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี มันออกมาแค่ห้าคะแนน ทำไมถึงออกมาแค่ห้าคะแนน เพราะ ฝรั่งกับคนอินเดียที่ได้ดูเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก ฝรั่งโหวต ให้คะแนนกดลง เพราะ เรื่องนี้ ลอกเลียน ไม่ใช่ลอกเลียนก็คือเขาซื้อลิขสิทธิ์มาแล้ว เขาทำเขาปรับปรุงมาจาก Forrest Gump ฝรั่งมีความหวงว่า Forrest Gump นั้นเป็น masterpiece เขาก็จึงไม่ให้ค่ากับเรื่องนี้ แล้วเขาก็ไม่เข้าใจวัฒนธรรมของอินเดียด้วย อันนั้นคือความคิดของฝรั่ง ส่วนเรื่องของอินเดียทำไมคนอินเดียเองก็โหวตให้คะแนนเรื่องนี้ลดลงน้อยลง ก็เพราะ ความแตกแยกความแตกต่างในสิ่งที่เขาต้องการตั้งใจนำเสนอมาตลอดนะครับ เขาก็เลยให้คะแนนเรื่องนี้ ต่ำเพราะเรื่องนี้ตัวเอกเป็นชาวซิกส์และชาวซิกส์เนี่ยมีเป็นไม้เบื่อไม้เมากับชาวมุสลิมชาวฮินดูมานานแสนนานแล้วถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ได้ด้วยความรื่นรมอยู่ได้ด้วยความ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่กลมกลืนอินเดียเป็นศูนย์รวมของความแตกต่างทางศาสนาและวัฒนธรรมมากที่สุดในโลกนะครับ นั่นคือสิ่งที่เขาเผยแพร่เขาบอกต่อกับชาวโลกแต่ความจริงสิ่งที่เกิดขึ้นในอินเดียยังคงเป็นความแตกแยกแตกต่างยังมีความแตกแยกแตกต่างอยู่อีกมากตามที่ปรากฏในหนังเรื่องนี้แล้วสิ่งที่พระเอกของเราผู้อำนวยการสร้างของเราอาเมียร์ ข่านต้องการนำเสนอก็คือเขาต้องการให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นั่นคือสิ่งที่เขาได้ทำมาแล้วในหนังเรื่อง พี เค นะครับเรื่อง พี เค เนี่ย ที่เขาเป็นมนุษย์ต่างดาวอันนั้นได้คะแนนสูงเพราะว่ามันเป็น original ฝรั่งเองก็สนับสนุนได้ แปดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ โดยเฉลี่ยแต่เรื่องนี้ได้คะแนนน้อยเพราะ ที่บอกว่าลอกเลียน Forrest Gump แล้วก็ยังได้รับคะแนนกดจากคนอื่นๆที่มีความเห็นแตกต่างเรื่องนี้ ถ้าจะติดตามเขาตั้งแต่ พี เค จะรู้ว่าเขามีความคิดที่ สนับสนุนนับถือทุกศาสนาและอยากให้ทุกคนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับพี่โอขอบอกว่าแนวคิดนี้ชัดเจนในเรื่องนี้มากแล้วสาเหตุต้องเอา Forrest Gump มาทำเพราะว่า Forrest Gump เนี่ยสามารถปรับปรุงให้เข้ากับประวัติศาสตร์ของอินเดียและปัญหาของคนชาติในอินเดียได้เป็นอย่างดีในประวัติศาสตร์แต่ละยุคแต่ละสมัยแล้วก็ยังเอาเรื่อง เรื่องแต่ละเรื่องที่สัมพันธ์กับอินเดียอย่างเช่นเรื่องความแตกแยกทางศาสนาเนี่ย เรื่องเอ่อ ยังเอาความ อะไรนะ ประวัติศาสตร์ดั้งเดิมคือมี ทั้งที่ นักกีฬาคริกเก็ตได้ได้ World Champ นะครับได้ World Cup เป็นครั้งแรกของอินเดีย นางงาม นางสาวจักรวาลนางงามจักรวาลคนแรกของอินเดียมันมีไล่ลำดับเวลาคือมันสามารถที่จะปรับแต่ละขั้นแต่ละตอนได้อย่างชัดเจนและอินเดียก็เป็นประเทศที่กว้างใหญ่และเต็มไปด้วยความแตกแยกความ ความหลากหลายพี่โอพูดอาจจะพูดผิดไปบ้างนะครับ ทางวัฒนธรรมทางประเพณีทางความเชื่อค่อนข้างมาก Forrest Gump จึงเป็นเรื่องที่ลงตัวที่สุดที่ไม่ต้องแต่งขึ้นมาใหม่เพราะว่า มันจะแต่งขึ้นมาใหม่ทำไมล่ะในเมื่อ พี เค สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วแต่สิ่งที่ได้จาก พี เค คือเขาต้องการให้ผู้คนในอินเดียมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงมันยังไม่เกิดขึ้นมันยังไม่สำเร็จผลทุกวันนี้ความแตกแยกแตกต่างก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นคนหนึ่งที่จะทำต่อไปเรื่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆเท่าที่ศักยภาพเขาจะทำได้นี่คือความคิดเห็นของพี่โอที่มีต่ออาเมียร์ ข่านนะครับและเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เราควรจะดู ดูแล้วดีมีความสุขดูแล้วอบอุ่นโลกสวย พี่โอเห็นว่าเป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่งที่ควรจะต้องแนะนำกันครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปรีวิวนะครับ เป็นคลิปที่จะมาชี้แจงว่าทำไมเรื่องนี้ถึงได้คะแนนต่ำ แต่ว่าเราเองให้คะแนนสูง เพราะเรามีความเข้าใจในสิ่งที่เขานำเสนอ ก็คือเขาต้องการทำให้โลกนี้มันดีขึ้น คล้ายๆกับที่เราชอบไมเคิลแจ็คสัน แต่คนทั่วไปไม่ชอบ คนที่ไม่ชอบก็เขาก็ไม่ชอบไง เขาคิดว่าไมเคิลมีแต่รูปเป้าขาย เอ่อ เพลงประโลมโลก แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ตั้งใจนำเสนอก็คล้ายๆกัน ใครที่มีเจตนาที่ดีต่อโลกนี้พี่โอ สนับสนุนและให้คะแนนหมด เรื่องหนังบอกตามตรงว่า ถ้าเราดูด้วยความยุติธรรมดูด้วยใจที่เป็นกลางเนี่ย เราไม่มีทางที่จะให้คะแนนเรื่องนี้ต่ำเลยนะครับ พี่โอก็ให้คะแนนเรื่องนี้ แปดเต็มสิบ เช่นเดียวกันครับ อีกสองคะแนนที่หักไปก็คือ ก็คือในส่วน ของการไม่ใช่ original การที่เป็น Forrest Gump มาก่อนนั่นแหละครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่อง ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ขอบคุณค่าย ยู ไอ พี นะครับ ที่สนับสนุน ช่องนี้ด้วยดีมาตลอด และค่ายบอลิวูดบางกอกด้วยที่สนับสนุนเรื่องราว ของหนังอินเดียดีๆมาตลอด ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ช่วยให้พี่โอเป็นยูทูบเบอร์อย่างทุกวันนี้ เป็นสมาชิก YouTube Premium หรือไม่ก็ดูคลิปของพี่โอได้ยาวๆนะครับ แล้วพบกันในคลิปอื่นๆ คลิปต่างๆ อย่าลืมไปดูเรื่องนี้ด้วยนะครับ โอกาสดีๆมีมาให้ดูแล้วเนี่ยดูเลยครับ และ สำหรับท่านที่ไม่เคยดู อันนี้พูดทั่วไปคนที่ไม่เคยดูหนังมาก่อน คนที่ไม่ชอบดูหนังในโรง คนที่ชอบท่องเที่ยว ก็ต้องไปดูเพราะเรื่องนี้มีวิวต่างๆของประเทศอินเดียทั้งประเทศสวยงามมาก สวยงาม ไม่ต้องดูเนื้อเรื่อง ดูวิวก็สวยแล้วดีแล้ว แต่การที่เราได้ดูวิวแต่ละฉากแต่ละตอนนี้มันทำให้เราอินไปกับเนื้อเรื่องได้โดยอัตโนมัติ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ